มาเด้อกำลังเลือกฝักหลอกครับทุกท่านนะครับผมเลือกแนวให้กับพี่ๆทุกคนนะครับผมที่เราจะทำการไอจัดส่งพันธุ์ให้นะครับผม ก็เป็นกิจกรรมยามเย็นของคำนาคเกี้ยวที่เราทำนะครับทุกท่านนะครับผม นะครับผมรักมากนะครับผมน่าซุป <laughs> นะครับผมแล้วก็ ลูกๆจะได้รู้ว่าเรารักนะทุกท่าน เคล็ดลับความรักของการมอบความรักให้ลูกๆนะครับผม เป็นลูกไม่มีพ่อมีแม่เราต้องดูแลเขาดีๆนะครับ <laughs> ก็วันนี้ฝนตกนะครับทุกท่านนะครับผมก็ทำให้เราแบบว่า อาจจะ รีบรีบเก็บใบหม่อนนะครับผมวันนี้แล้วก็ตัดต้นมอนนะครับผมตัดต้นหม่อนนะครับผมเพื่อที่จะไอ หั่นเอากิ่งนะครับผมเพื่อที่จะนำเป็นกิ่งพันธุ์แล้วก็นำไปปลูกชำเพิ่มนะทุกท่านที่สวนบ้านนะครับผม นะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับผมที่มีความตั้งใจในการที่จะ ไอ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะครับทุกท่านหงคำนาแก้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมให้ประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะ ได้ผลผลิตที่ดีนะครับท่านมีความสุขกับการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็มีความเข้าใจเกิดการเรียนรู้พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ไอ้พันธุ์นี้นะครับทุกท่านสำหรับท่านที่เคยเลี้ยงนะครับผมได้พันธุ์จากเราไปจะรู้ว่าเขามีรังที่แก่นและ ไอ้โตด้วยนะครับผมไอ้เป็นรังขนาด ใหญ่อยู่ถ้าเราเลี้ยงได้สมบูรณ์นะครับท่านแต่คงคำส่วนใหญ่จะเลี้ยงสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เวลาใส่จอแล้วก็ใส่หนานะครับ <laughs> เวลาใส่หนารังเขาก็จะแบบไม่ใหญ่แล้วท่านก็จะถี่ๆนะครับผม ครับแต่ว่ารักลูกๆมากนะทุกท่านเนี่ยยังรู้สึกเสียดายเลยนะทุกท่านบางทีเราไว้เยอะเนาะเราก็เออเราไม่ได้เส้นใยจากที่เขาอุตส่าห์ผลิตให้เรานะทุกท่านนะครับผม นะครับก็รู้สึกเสียดายนะครับผมไม่ใช่ว่าเออแบบ อยากจะขายอะไรมากมายนะครับผมสำหรับพันธุ์ไหมนะทุกท่านนะครับผมแต่เราจะให้ทุกท่านทราบว่าการที่จะได้พันธุ์ไหมที่ดีมานะครับผมมันไม่ใช่ง่ายนะทุกท่านเพราะว่าคือจริงๆอยู่ถ้าเราได้พันธุ์เนี่ย เราได้มาง่ายๆนะผมบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นถึงคุณค่านะครับผมของพันธุ์ไหมที่เราได้มา แต่ว่าหากทุกท่านศึกษาลองดูดีๆเนี่ยการที่เราจะได้พันธุ์ไหมที่มีคุณสมบัติที่ดีแล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการนะครับผมที่เราต้องการก็คือเลี้ยงง่ายทนทานต่อโรคแล้วก็ให้ผลผลิตที่ดีนะครับทุกท่านก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยยิ่งในช่วงฤดูฝนเนี่ยหากว่าพันธุ์ไหมที่ได้มา ไม่ดีในเริ่มแรกแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะดูแลดีแค่ไหนนะครับท่านไหมนั้นก็จะตายนะทุกท่านนะครับผมแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับผมเช่นเดียวกันหากพันธุ์ไหมที่ดีนะท่านได้มาแล้วนะครับผมแต่เราดูแลไม่ดีนะครับท่านเราปล่อยปละละเลยเนี่ย ไอ ไหมก็ตายเหมือนกันนะครับท่านได้ผลผลิตที่ไม่ดีดังนั้นแล้วหลายๆอย่างหลายๆส่วนประกอบก็จะต้องประกอบกันนะครับทุกท่านนะครับผมเราลองเลี้ยงนะครับผมลองศึกษาเลี้ยงดูหลายๆพันธุ์ดูนะทุกท่านเพราะว่าแต่ละพันธุ์ไหมเนี่ยโดยเฉพาะพันธุ์ไหมพื้นบ้านนะทุกท่านคำจะเลี้ยงแบบ ไอ เป็นหลักนะครับทุกท่านก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทุกท่านซึ่งเราจะมีการเลี้ยงในส่วนของพันธุ์นางลายหรือเหลืองสระบุรีเนี่ยแค่เพียงปีละหนึ่งครั้งนะครับท่านอาจจะแผ่นหนึ่งสองแผ่นเลี้ยงแค่นั้นเพื่อที่จะดูในเรื่องของการเรียนรู้ของตัวเราเองนะครับท่านเป็นการเปรียบเทียบนะครับผมซึ่งในแต่ละฤดูกาลเนี่ยการเลี้ยงปลูกการเลี้ยงไหมแม้กระทั่งการปลูกหม่อนก็เช่นเดียวกันก็จะให้ผลผลิตแล้วก็วิธีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันไปนะครับท่านซึ่งจะมีเอกลักษณ์เฉพาะของพันธุ์แต่ละพันธุ์นะครับท่านซึ่งเราสามารถที่จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับท่านไม่ต้องรีบร้อนนะครับผม นะครับ นะครับผมรังไหมพันธุ์พื้นบ้านนะครับท่านเดี๋ยวรอช่วงประมาณสักพฤศจิกายนนะทุกท่านนะครับผมเราก็จะมีพันธุ์ใหม่นะครับที่เรากำลังจะผสมเราจะนำหูคำปัจจพันธ์นะครับท่านผสมกับพันธุ์นางครัวที่เราได้สั่งมากับพี่ในกลุ่มนะทุกท่านคือมันครบกำหนดสองปีเข้าปีที่สามแล้วเรายังไม่ได้ผสมพันธุ์ใหม่ซึ่งเราให้ยายนะครับผมฝากยายเลี้ยงไว้ให้เพราะว่าจากคราวก่อนที่นำพันธุ์จากที่อื่นมาพันธุ์คนครัวมาผสมแล้วคือมันเตอร์นะครับท่านทำให้พันธุ์ใหม่ของเรา ไอเสี่ยงต่อการติดเชื้อเราก็เลยแบ่งส่วนหนึ่งให้ยายเลี้ยงเพื่อที่จะได้ดูแลต่อไปนะครับผม นะครับนี่ครับพันธุ์ไหมพันธุ์พื้นบ้านทุกท่าน ก็จะแหลมๆเรียวๆนะครับผมก็จะมีทั้งฝักยาวฝักสั้นฝักในป้อมๆฝักในยาวๆนะท่าน วิธีการดูง่ายมากนะท่านฝักยาวๆเรียวๆเนี่ยแล้วก็ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเพศเมียนะครับผมอันนี้คือปกติเราจะไม่ได้บอกใครเนาะคือเราเราไม่สั่นก็ได้เราก็เลือกแค่แบบเนี้ยแล้วก็ดูว่าไหมตัวไหม ไอ ตัวดักแด้ด้านในตายไหมแค่นั้นเราจะไม่ได้สั่นทุกอันโอ้คำเวลาเลือกพันธุ์แล้วก็ไม่ค่อยพลาดนะครับผมแต่ถ้าเป็นฝักฝักสั้นๆนะครับทุกท่านเล็กๆนะครับผมเนี่ยแบบเนี้ย คือจะต่างกันมากนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับผมทุกท่านอันนี้คืออาจจะใช้ได้กับไม่ทุกพันธุ์นะทุกท่านเพราะว่าบางทีเราเลี้ยงรังไหมมันอาจจะไม่สม่ำเสมอตัวนี้ของพันธุ์ของคำนะครับผมดูง่ายนะครับผม เนี่ยเมียนี่ผู้เห็นไหมครับท่านไซส์เขาจะต่างกันมากนะครับผม นะครับเดี๋ยวรอนะท่านพันธุ์ไหมเรากำลังจะทำการเพาะพันธุ์ไหมนะครับผมเพื่อที่จะปรับปรุงคุณภาพแล้วก็คุณสมบัติที่เราต้องการนะครับทุกท่านเพื่อให้ดียิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งเราจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนนะครับท่านถัดจากนี้ก็จะมีพันธุ์ใหม่ออกมาสักช่วงประมาณสักอย่างช้าก็สิ้นเดือนพฤศจิกาถึงประมาณธันวาคมนะครับทุกท่านซึ่งจะเข้าสู่ฤดูหนาวหัวลมออกก็จะเลี้ยงไหมได้ง่ายเนื่องจากว่าไม่มีฝนตกแล้วนะครับทุกท่านนะครับผม ใบหม่อนก็จะผลิใบแตกใบอ่อนได้เร็วอยู่เพราะมีน้ำหมอกนะครับผมช่วงนั้นก็น่าจะเข้าสู่การเลี้ยงที่แบบพอดีนะครับผม ครับสำหรับช่วงนี้ก็ลาท่านไปก่อนนะครับผมสำหรับการติดตามก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้กับเราคำนักเกี้ยวเสมอมานะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ